มันไม่มีทางผิดร้อยรอบหรอก ถ้าเราได้เลย bet ที่เราเล่นนะครับ อย่างเช่น bet สิบมีหนึ่งพันถ้ามันเป็นสองพันเราก็เล่น bet ยี่โอ้โหโคตรสวย ขึ้นสองพันให้หน่อยดิ สองพันให้หน่อยดิแปดโอ้ยสวยมากครับสองร้อยเจ็ดสิบ ปีเกมไม่ได้ลุ้นเว้ยไหลจากข้างนอกเว้ยวันนี้สี่โอ้โห โอ้ยมือคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกมสาวถ้ำงบ หนึ่งพัน ถ้วนนะครับผมเข้ามาเหมือนเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับวันนี้สาวถ้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสามทุ่มครึ่ง สิบ สิบ สามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนไป let's go ไปดูกัน สิบ สิบ สามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับสูตรวันนี้ ใช้สูตรเดิมๆสูตรเก่าๆอันไหนที่มันโอเคคือเราจะเล่นอันนั้นบ่อยๆก็ใช้มาตลอดนะครับก็ไม่ค่อยได้ มันทำให้เสียใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอกาสเรามีร้อยรอบในเงินทุนทุนนั้น มันไม่มีทางผิดร้อยรอบหรอกถ้าเราได้เลย bet ที่เราเล่นนะครับอย่างเช่น bet สิบมี หนึ่งพัน ถ้ามันเป็น สองพัน เราก็เล่น bet ยี่โอ้โหโคตรสวย ขึ้น สองพัน ให้หน่อยดิ สองพัน ให้หน่อยดิ โอ้โหขาดอีก นะแบบเนี้ยไม่อัพนะ แบบนี้ไม่อัพนะครับ สิบแรกไปละ สิบต่อมา สิบ สิบ สามสิบอย่าลืมนะครับแบบนี้ไม่อัพนะ เพราะว่าถ้าเราไปอัพ bet ยี่สิบ มันก็ไม่ถึงร้อยรอบเออเราต้องเคร่งครัดกับสูตรหน่อยนะ แต่โดยส่วนอ่าโดยส่วนมากแล้วก็ปกติแล้วจะไม่ค่อยเคร่งครัด จะเละเทะนะครับ สิบ สิบ ไปสามสิบต่อ <coughs> ไหลไป ไหลไป มาสองพันเถอะ ไหนๆมึงก็มาแล้วอะ สองพันเถอะ แค่หล่นอย่างเดียวเลย เนี่ยเนี่ยถ้ามันว่าวนะครับ เห็นไหมถ้าเราอัพ bet ยี่คือ มันหายไปเยอะมาก โอ้โหแทบจะสามสิบรอบ เย็ดเป็ดอ่ะเริ่มใหม่สิบ สิบ สามสิบใหม่ ทำไมมันเกลือวะโอกาสไออัตราการแตกแม่งตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อะไรวะ หลอกปะเนี่ย สิบที่สอง อย่างวะ มามามาไปไป สวย โอ้ยดีมากโอเค ฟ้ามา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  สวยงามครับพี่น้องครับ อู้โคตรสวยเย็ดแค่ โอ้ สามพันเราได้เล่น bet สามสิบนะเดี๋ยวจบชุดนี้เรา up เลย เรา up ชุด auto สามสิบชุดสุดท้ายดูดิจะมาให้ไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนนะ ฟรีเกมยังไม่ได้ลุ้นยังไม่ได้เข้านะครับวันนี้นะ อืมสองชุดเข้าไปแล้วอ่ะ bet สามสิบ auto สามสิบไป ขอสักหนึ่งฟรีเหอะ สำหรับอันนี้ ได้ไหม หนึ่งฟรีเหอะ ไม่ได้ หนึ่งฟรี ยังไม่ได้ ขอหนึ่งฟรี เฮ้ยตอนช่วง auto สามสิบแม่งแข็งว่ะ เฮีย ตอนช่วง auto สามสิบแม่งแข็งจริง แต่อย่าลด bet นะครับไปขออีกนิดนึงอ่ะสิบสิบสามสิบกลับมา วนใหม่ เฮ้ยวันนี้เกมสาวถ้ำแข็งจัด ค้างเรียบร้อย โอเค ถ้าในกรณีแบบนี้ อะไรอ่ะอยู่ๆอยากค้างก็ค้างเลยเป็นอะไรวะ กดเอง กดเองกดเอง ถ้าในกรณีค้างกดเองแล้วนะ ไม่ต้องลดเบ็ดไปต่อ ไม่แตกก็คือดวงโคตรซวยและโคตรเจาะ แต่ถ้าแตกก็คือคือดวงดีโอ้โหอัตราการแตกเก้าสิบเปอร์ นี่แข็งมากวันนี้นะครับ เริ่มหน่วงแล้วเนี่ย โอ้โหเกือบเข้าฟรีตัวเดียว เฮ้ย bet สามสิบแข็งมาก หนึ่งหกแปดโอ้ยสวยมากครับสองร้อยเจ็ดสิบ พีเกมไม่ได้ลุ้นเว้ยไหลแต่ข้างนอกเว้ยวันนี้สี่โอ้โห โอ้ยหมื่น ค้างทีเดียวครับทุกคน ค้างทีเดียวกำไรหมื่นหนึ่งสี่ร้อยหกสิบแปดพอเลิก ไม่ไปต่อแล้วนะ ค้างทีเดียวมาเลยครับทุกคน โอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับใครอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใครอยากให้ลองสูตรอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน